เพื่อนคะเช้านี้ที่สุพรรณก็อากาศดีนะคะ บนเองบนก็เมื่อคืนไม่ได้ไอ แต่เมื่อเช้าก็ไอนิดหน่อยนะคะ ก็เสียงก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ก็แบบก็มีอาการนิดหน่อย คืออันนี้ก็เป็นสังขารมานะคะ ที่กำลังเล่นงานบนอยู่ค่ะ คือทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายนะคะ เพราะว่าเราอ่ะยังเป็นมนุษย์แล้วก็อยู่ในกามภพ ในภพสามอะค่ะก็จะมีกามภพรูปภพอรูปภพนะคะ ถ้าเราติดในรูปเนี่ยเราก็จะยังอยู่ ก็ยังเราก็จะยังเวียนเกิดอยู่ในรูปภพนะคะ ถ้าเราไม่ติดในรูป แต่ว่าเรายังติดในฌานสมาบัติอย่างเงี้ยเราก็ยังจะติดอยู่ในอรูปภพอย่างเช่นอรูปภพอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องออกจากภพทั้งสามนะคะ จะต้องเข้าไปถึงกายอรหัตโคตภูนะคะ ซึ่งจะสามารถที่จะหลุดพ้นได้นะคะ มีสิบกายนอกภพนะคะ ก็อันเนี้ยเราก็ ให้เราอะนึกนิมิตเป็นดวงแก้วใสๆหรือว่าองค์พระแก้วใสๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรานึกถึงพระเนี่ยใจของเราก็จะได้บริสุทธิ์เท่าพระอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็จะได้อยู่ในกระแสบุญอยู่ตลอดเวลาค่ะสาธุ